อ่ะสวัสดีครับญาติมิตรแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับมื้อนี้บ่าวเอกสิพามาแซ่บครับ เมนู กุ้งลวก ผ้าขี้ริ้วลวก ลวกจิ้มครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับฝีมือแม่บ้านครับ ผักสดๆกรอบๆขาดบ่ได้ครับเอาตามด้วยเมนูหลักครับขาดบ่ได้เลยส้มตำ เอาบ่ว่าหลายอย่างครับมื้อนี้มาลงมือแซ่บกันเลย ขออยากใส่มือก่อน เนี่ย ผ้าขี้ริ้วก่อนเนาะ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม แซ่บพี่น้อง ขึ้นอยากครับ เลยเอาจังหน่อย อืม อืม บอกเลย แซ่บ ก่อนหนึ่งก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับกดคอมเมนต์ครับ ช่องบ่าวเอกพาแซ่บเนาะ เป็นกำลังแรงใจกันครับ อืม บ่ต้องปอกเสียเวลาใส่เลย หวาน แซ่บ ยอดครับพี่น้อง อืม อืม บ่ต้องแกะสูตรใบใส่เลย ส้มตำ พี่น้องเลย ครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ